ลุ้นทั้งเอเชียหนังใหม่จีซูBLACKPINKอาจประกบคู่ซุปตาร์ตัวพ่อ ถ้าคู่นี้เจอกันสะเทือนทั้งวงการ มีรายงานว่าจีซูBLACKPINKได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Omniscient Reader ซึ่งเริ่มถ่ายทำในเดือนธันวาคมนี้ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม อิลแกนสปอร์ตรายงานว่าจีซูกำลังเข้าร่วมกับนักแสดงที่มีพรสวรรค์ระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรม เช่น อีมินโฮ นานะ อันฮโยซอฟ แชซูบิน และจองซองอิล Omniscient Reader สร้างจากเว็บตูนภาษาเกาหลีชื่อเดียวกัน บอกเล่าเรื่องราวของผู้อ่านที่พบว่าตัวเองอยู่ในโลกแห่งนวนิยายที่เขากำลังอ่านอยู่ เว็บตูนซึ่งเปิดตัวในปี 2018 ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเว็บตูนที่รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน ตามรายงานภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นบทบาทแรกของจีซูในภาพยนตร์เรื่องใหญ่ สมาชิกBLACKPINKจะรับบทเป็นลีจีเฮ อิลแกนสปอร์ตรายงานว่าไอดอลยินดีรับบทบาทนี้ เนื่องจากเธอเป็นแฟนตัวยงของต้นฉบับ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก entertain.tiny.com ลุ้นทั้งเอเชียหนังใหม่จีซูBLACKPINKอาจประกบคู่ซุปตาร์ตัวพ่อ ถ้าคู่นี้เจอกันสะเทือนทั้งวงการ มีรายงานว่าจีซูBLACKPINKได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Omniscient Reader ซึ่งเริ่มถ่ายทำในเดือนธันวาคมนี้ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม อิลแกนสปอร์ตรายงานว่าจีซูกำลังเข้าร่วมกับนัก